สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกท่านครับ สวัสดี 14 กุมภา วันวาเลนไทน์ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับ หน้างานก็คือลานตรงข้าม ปตท. เกษตรวิสัยนะครับ ฝั่งนั้นสิเป็น ปตท. นะครับ ข้ามทางมาฝั่งพี้ก็สิเป็นงานของเรานะครับผม มื้อแลงนี้นะครับ มาเด้อพี่น้อง มาฉลอง 14 กุมภา วันวาเลนไทน์กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ รถน้ำมาส่งแล้วพี่น้อง รถน้ำมาส่งหมอลำ ข้างหน้างานหม่องเข้าก็สิมีร้านเหล้าร้านชาบูนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย แล้วก็สิมีสนามฟุตซอลนะครับ เลี้ยวเข้ามาสนามฟุตซอลอยู่ด้านซ้าย สนามฟุตบอลบ่ สนามฟุตบอลนะครับ <coughs> แล้วก็สิเป็นงานเฮานะครับผม ล้อมสังกะสีแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เวทีกำลังลงนะครับผม เดินทางมาจากศรีบุญเรือง หนองบัวลำภูนะครับ ระยะทางไกลเลยนะครับวันนี้ ก็เลยมาฮอดค่ำจักหน่อยนะครับพี่น้อง ซอกุ้งกำลังลงของนะครับ พี่ๆ แรงงานแผนกคอนวอยเฮากะกำลังลงเหล็ก กำลังตั้งฮ้านนะครับ ป๊าด 4 โมงยังแดดฮ้อนอยู่พี่น้อง มาม่วนมาซื่นนำกันนะครับ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ป๊าด สูทแหม ป๊าด น้องบิวตี้ น้องบิวตี้หรือน้องเฉินหลง ผู้ดูแลพื้นที่กางเต็นท์ให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ชุดทำงานแหม
มึงหัวหยัง
เอาหัวขวัญเจ้า
ฮะ มึงหัวหยังกู บอกมาเลย
ข้อยฮู้อยู่ว่าเจ้าสิเว้าหยัง
สิมาเว้าหยัง เว้าหยัง กูบ่เคยเว้าให้คนปานนั้น บ่เคยมีนิสัย
เดี๋ยวเด้อ อย่าฟ้าวเว้าพื้นคนเด้อ เดี๋ยวกำลัง 4 นาทีแล้ว
พอ พอ เดี๋ยวพอ พอแล้วขึ้นคลิปใหม่
ฮะ
ตัด 4 นาทีแล้วขึ้นคลิปใหม่
โอเคครับ โอ้ สะออนชุดเฮ็ดงาน เทิงถือไอติม เทิงแบกเต็นท์ ลูกพี่กับลูกน้องเพิ่นนะครับ ซอกุ้งกับน้องบิวตี้นะครับ ถ่ายไปถ่ายมาก็ 4 นาทีอีกแล้วครับพี่น้อง สร้างรายได้บ่ทันได้นะครับ ก็เลยถ่ายส่ำนี้นะครับ ถ้าสิถ่ายยาว 8 นาที 10 นาทีคือเพิ่นก็บ่ได้นะครับ พี่น้องก็สิบ่เบิ่งคลิป เวลามันหลายโพด เอ้า ส่ำนี้แหละครับผม พ้อกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้เปี๊ยกในการถ่ายคลิปแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ